สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนัตตี้จะพาทุกคนมาพบกับฟอร์ดนะคะ Everest สำหรับคันนี้นะคะจะเป็นในรุ่นของ Titanium Plus นะคะที่มาพร้อมกับชุดแต่งหน้า Victor นะคะก่อนอื่นเลยนะคะ ที่จะไปรับชมในตัว Ford Everest ที่มาพร้อมชุดแต่งคันนี้นะคะ ฝากทุกคนที่กำลังดูอยู่ตอนนี้กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กด Subscribe นะคะ Channel M&N FORD ให้กับนัตตี้ด้วยนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะคะ จะเป็นเพจ Facebook Ford Promotion โดนใจ by นัตตี้นะคะ ไม่รอช้าค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมในตัว Ford Everest Titanium Plus กันดีกว่าค่ะสำหรับ Everest Titanium Plus คันนี้นะคะ จะเป็นตัว 4x2 นะคะ ที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบนะคะ 2.0 ลิตร แรงม้าสูงสุดนะคะ จะอยู่ที่ 180 แรงม้า พร้อมกับเกียร์อัตโนมัติถึง 10 สปีดกันเลยทีเดียวนะคะ ในตัวนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 1,599,000 บาทนะ สีที่ต้องเพิ่มจากราคาตัวรถ 10,000 บาท ก็จะเป็นสีขาวมุกเท่านั้นนะคะ สีเดียว ไม่รอช้านะคะ เดี๋ยวนัตตี้พาไปชมชุดแต่งรอบๆคันของ Everest Titanium Plus กันค่ะว่าคันนี้แต่งให้ลูกค้าแล้วออกมาหล่อขนาดไหนนะคะ มาเริ่มจากทางด้านหน้ากันก่อนเลย ในรุ่น Everest นะคะ สัญลักษณ์นะคะ เอกลักษณ์ชัดเจนของเขาเลยทางด้านหน้านะคะ ตรงฝากระโปรง จะเป็นตัวหนังสือ Everest สีเงินแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของฝากระโปรงนะคะ ของเราจะเป็นโช้คอัพมาแล้วนะคะ ใช้งานได้อย่างง่ายดายเดี๋ยวนัตตี้จะเปิดให้ดูนะคะ นี่เลยนะคะ จะเป็นค่ายเดียวเท่านั้นที่ให้มาแบบนี้เลยนะคะ ใช้งานง่ายค่ะ ลูกค้าผู้หญิงก็ใช้งานได้สะดวกเลย ในส่วนของด้านหน้าเครื่องยนต์ก็จัดวางได้อย่างสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยเลยนะคะ เวลาปิดนี่เลยค่ะ ง่ายๆ ออกแรงนิดเดียวเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็ตรงด้านหน้ากระจังหน้านะคะ จะเป็นกระจังหน้าในรูปแบบของม้ามัดแต่งนะคะ มาพร้อมกับไฟ LED ให้ด้วยเลยนะคะกระจังหน้าก็จะเป็นสีดำให้ดูดุดันแบบนี้มาเลย ทางด้านล่าง ตัวกันชนหน้าด้านล่างนะคะ จะเป็นชุดแต่งแบบของ Victor นะคะ ก็ออกแบบมาได้ลงตัว แล้วก็พอใส่เข้าไปแล้วค่ะทำให้ตัวรถเราดูสวย แล้วก็ดูหล่อมากยิ่งขึ้นนะคะ ไฟหน้าในรุ่นของ Everest นะคะ จะเป็นไฟหน้าในแบบ Bi LED นะคะ ที่สามารถปรับระดับสูงต่ำได้ในหลอดเดียวกัน แล้วก็ปรับระดับสูงต่ำได้อัตโนมัติ เปิดปิดไฟหน้าก็ได้อัตโนมัติเช่นกัน มาพร้อมกับไฟนี่เลยค่ะ Daytime Running Light นะคะ เดี๋ยวนัตตี้จะเปิดให้ดู นี่ค่ะ เวลาใช้งานนะคะ ไฟจะออกมาสวยแบบนี้เลย แล้วก็ตัวนี้นะคะที่เห็น ขีดขีด3ขีดนี้ก็จะเป็นไฟ LED นะคะ แบบมาแต่ง3ขีดเลย มาพร้อมกับตัวชุดครอบไฟหน้านะคะ เป็นสีดำเงา มาดูกันที่ด้านข้างกันบ้าง ด้านข้างนะคะ คิ้วล้อตัวนี้จะเป็นคิ้วล้อเรียบ 3 นิ้วนะคะ ก็จะดูเรียบหรูมากยิ่งขึ้น ทางด้านล่างเลยจะเป็นแม็กขอบ 20 นะคะ ที่มาพร้อมกับยางโอตานิ ซีรีส์ยางนะคะ จะอยู่ที่ 26550 นะคะ R20 จะเป็นยาง all terrain นี่เลยค่ะ ตัวนี้เลยเป็นยาง all terrain ที่ดอกยางจะมีขนาดใหญ่นะคะ สามารถวิ่งได้ทั้งทางเรียบและทางลุยเลยนะคะ อันนี้ แล้วก็ตัวครอบนะคะ ครอบกระจกมองข้าง ครอบแก้มตรงนี้เลยนะคะ ครอบมือเปิดพร้อมกับเบ้ารองนะคะ ก็ จัดแต่งให้ดูสวยงามนะคะ ใส่เป็นสีดำเงามาให้เลยค่ะ ในรุ่นของ Everest ก็จะมาพร้อมกับบันไดข้าง แล้วก็ ตัวราวหลังคามาให้แล้วนะคะ ทางด้านบนราวหลังคาสามารถไปใส่ถาดแหลกได้นะคะ ขนของขนสัมภาระเพิ่มได้อีกด้วยค่ะ แล้วก็ที่เห็นตรงนี้เลยนะคะ เป็นสีดำ ของตัวครึ่งคันรถเลย ก็จัดแต่งเป็นแรป สีดำให้นะคะ เพิ่มมิติกับตัวรถ ลูกค้าสังเกตว่า มันหล่อมากขึ้นเลยทีเดียว ครอบฝาถังก็ช่วยในเรื่องของการกันรอยด้วยนะคะ มาต่อกันที่ด้านท้าย ครอบไฟท้ายก็เป็นสี ดำเงาเช่นกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะขอ สาธิตในเรื่องของประตูนะคะ ประตูท้ายจะเป็นปิดไฟฟ้าแบบแฮนด์ฟรีนะคะ เราสามารถเตะได้จากฝาท้ายนะคะ แล้วก็กดที่รีโมท2ครั้ง นี่เลย ใช้งานได้อย่างง่ายดายค่ะ ตัวเปิดปิดฝาท้ายเนี่ยสามารถ ทำงานได้4รูปแบบเลยนะคะ เปิดจากทางด้านในของคนขับ หรือสามารถเปิดปิดที่ปุ่มได้ด้วยเช่นกัน แล้วก็ที่รีโมท แล้วก็ที่จากการเตะทางด้านใต้รถนะคะ มาดูกันที่เบาะ ทางด้านท้ายบ้าง ในรุ่น Titanium Plus นะคะ เบาะแถว 3 จะเป็นปรับไฟฟ้า สามารถปรับแยกได้ซ้ายขวาด้วยค่ะ ซึ่งจะมีปุ่มเปิดปิดให้อยู่ตรงนี้ พอพับลงไปแล้วนะคะ ก็จะทำให้รถ ทางด้านท้ายสามารถใส่ของได้อีกเยอะเลยค่ะ มีช่องเสียบไฟ 12 โวลต์ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีปิดจากการที่ปิด จากฝาท้ายกันบ้างนี่เลยค่ะ สามารถใช้งานได้อย่างง่ายดายนะคะ แล้วก็ มาต่อกันที่ทางด้านล่างกันบ้างก็เป็นชุดแต่งของวิกเตอร์ทางด้านท้ายนะคะ แต่งท่อใส่ท่อมาให้ด้วยนะคะเพิ่มเป็น4ท่อเลยดูแล้วรถหล่อขึ้นมากเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด้านในกันบ้างนะคะ ไปรับชมทางด้านในกันนะคะ ด้านในของ Everest Titanium Plus นะคะเบาะหนังจะเป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีเทานะคะ ก็ทำให้ตัวรถดูภายในนะคะดู Sport แล้วก็ดูหรูมากยิ่งขึ้น เบาะนะคะจะเป็นเบาะ ปรับไฟฟ้า มาให้แล้วนะคะตัวนี้ก็สามารถปรับระดับสูงต่ำเดินหน้าถอยหลังหรือว่าจะเป็นปรับที่พนักพิงนะคะ ได้หมดเลย ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะคะ ขณะที่รถจอดอยู่ สามารถหมุนพวงมาลัยได้ด้วยนิ้วเดียวนะคะ แต่พวงมาลัยนะคะจะหนักหน่วงตามความเร็วของตัวรถนะคะ แล้วก็จะมาพร้อมกับระบบ Adaptive Cruise Control นะคะจะเป็นระบบ ควบคุมความเร็วรักษาระยะห่างอัตโนมัติมาให้ด้วยเลยนะคะ ไฟหน้า ตัวนี้จะเป็น เปิดปิดไฟหน้านะคะไฟหรี่ไฟสูงตัวนี้แล้วก็ไฟออโต้สามารถตั้งได้เลย แล้วก็ตรงกลางตรงนี้นะคะจะเป็นตัวก้านสามารถปรับ ระดับของตัวหลอดไฟได้เลยนะคะอยากจะให้ระดับไฟ พอดี กับสายตาเราขนาดไหนเนาะ ในรุ่น Titanium Plus นะคะก็จะมีเป็นซันรูฟมาให้ด้วยเลยกับตัวรถนะคะเดี๋ยวนัตตี้จะเปิดให้ดูนะคะว่าใช้งานยังไง จะมีปุ่มนะคะเปิดปิดการใช้งานอยู่ตรงนี้เลยตัวนี้เราทำการเลื่อนสไลด์เปิดม่านนะคะ สามารถเปิดได้2 step เลยนะคะ แล้วก็ถ้าเราจะเลื่อนเปิดไปจนสุดเลยกดอีกทีหนึ่ง นี่ค่ะ เลื่อนม่านไปจนสุดเลยนะคะ ก็อันนี้เวลาเราไปเที่ยวนะคะสังเกตนะคะ ออกไปยืนรับลมได้เลยนะคะอากาศหนาวๆเย็นๆแล้วก็เดี๋ยวจะทำการปิด สไลด์ขึ้นมาเลย ใช้งานได้ง่ายๆค่ะตัวนี้เราทำการเลื่อนม่านเปิดไว้ก็ได้ค่ะ แล้วก็ตัวนี้เดี๋ยวเราจะทำการปิดม่าน มา1 step นะคะ ปิดหมดเลยกดอีกทีหนึ่ง ใช้งานง่ายๆนะคะ จะมีเฉพาะในรุ่น Titanium Plus เท่านั้นค่ะตัวนี้ ในส่วนของกระจกมองหลังนะคะ จะเป็นกระจกตัดแสงอัตโนมัติมาให้ด้วยแล้วนะคะ แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนก็จะเป็นที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติเช่นกัน ทางด้านคอนโซลทางด้านหน้ารถตรงนี้นะคะ เรียบหรูแบบนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นคอนโซลหุ้มหนังนะคะ มาให้แล้วเดินได้สีเดียวกันกับเบาะเลยค่ะ ก็จะทำให้ตัวรถดู ภายในนะคะ ดูหรูหรามากยิ่งขึ้น ก็พารับชมนะคะ รอบๆคันกันไปแล้วนะคะสำหรับชุดแต่ง Ford Everest Titanium Plus คันนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถยนต์ Ford ใช้สักหนึ่งคันนะคะ ง่ายๆเลยเดี๋ยวนัตตี้จะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ที่ด้านล่างรีวิวนี้นะคะ หรือง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา สแกน QR code ที่อยู่ทางด้าน ข้างจอนี้นะคะ ทางด้านข้างนี้เลยนะคะ สอบถามเข้ามากันได้เลยนะคะ ยังไงก็นัตตี้ขอจบรีวิว Ford Everest Titanium Plus เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ